กิจกรรมความเพียรพระกิ่งพิธีพินาตเฟซบุ Facebook, ๊กหนุ่มน้อยความเพียศูนย์หกสามครั้งที่สามสิบเจ็ดวันที่หกมิถุนายนสองพห้าหกแปดวันนี้วันที่หกมิถุนายนสองพห้าหกแปดเป็นครั้งที่สาสิบเจ็ดที่ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์อถวายเสียงสวดสาธย,ยายพระสูตรพระภิตษและพระคาถาต,ตา่างๆเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจจะระยะบูชาเดชคูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของขาพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรืร่ายมีสมาธิจเจ่อในอัคระในพยัญชนะในบทสวดอย่างต้นเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งอรหังสมมาสมพุทธโอปขวาพุทธัรระควันตามพระวเทมีสว,ะ,วะคตูปควตาธรมูธรรมอนมสามิสุปติปนันโนปขวตสาวกสังโฆสังฆันนมามิบทที่สองอางสมมาสมพุทโธสุติรังประปรณิาาพุทโตคุณิหิธระมานโนทานิปารามิหิจัติสติยาวะชีวัง อาหารพุทธังสัมมังสังฆังรัตนังสารนังคตโตปูเทมีรัตนตยังธรรมังจารามิโสธินาบทที่สามสมันตาจักวารีสุอัตตาคัตัญจุเทวตาสัทธมังมณีราชสุตันตุสกมู่ทางสเกกามีตรูปีคริสระจเตจันตาฤเขวิมานีทีเปยรัตเถจคามีตรุวันนาคานีเขาวัตุมิเขตเตภูมามจยันตุเทวาชละกธละวิสมีเจขาคันทพนาคาติตันตาสันติเกยามุนิวะราวาจนาสาธุเวมิสมันตุ Tamat semena karo oya bantanta, tamat semena karo oya bantanta, tamat semena karo oya bantanta bontisi. Namu tasapak kotorato, samasa putasana, mu tasapak kotorato, samasa putang serenang kecami, tamang serenang kecami, sangkang serenang kecami, tutia bi putang serenang kecami, tutia bi tamang serenang kecami, tutia bi sangkang serenang kecami, tatiya bi putang serenang kecami, tatiya bi tamang kecami. ตัติยามปิสังขังสระนังกชามีบทที่หงนาทีเมสระนังอันดังพุทธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชิชนะสุติเมหุตุสุปทานาทีเมสระนังอันดังธรรมมีสระนังวรังเอเตนะสัจวัชิชนะสุติเมหุตุสุปทานาทีเมสระนังอันดังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัชิชนะสุติเมหุตุสุปทาบทที่เจ็ดพุทธังนาเมรัตภูตัสารีจิตรจิตตังธรรมังนเมรัตนะพูตาวิสุทสีสารังสังขังนาเมรัตนะพูตตา สูสีลทิฏฐนะิเอตังนะเมรัตันะเอตังนัเนมติรัตนังเตรัตนัดยังวังสมมาสมโมสาริตตวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคะ,ะวะปะสปวัตตังอัตตุมิตายามหิป,ปิตเทวะยะถาติทันเกเอกังวินาตติตาเรสมาสัมภเวณะโลกเกกถาติจาร จะจิเรจะปาตุทูปังคัมภีระยานิวิสยังอิติทุตสัทถงวิญญูหิปติตาชะเนหิวิชัดยะรูปังโลกามิเกหิจิกะทัจจุวลภณียังเกสัจจิสุทุวิที่ตังคุณะกายะตายะนามิเยวะชนะตายะสุวิตสุตัมปิ สมุปสตังนะมานะสสสุสทัปปะสาทธานังปุญญาติการนะมะสุปสมุปตามะปุณณภูมังทุกขาปมุตตนะณะมุขาสรนังคตานะังปูชาสะพระหิสุป,ปรมังอภิปูชนเย,ยัางนิพานะสัจจิตริยุปนิสตตาอิทังสมากิเลสมะม ลาโสธนะสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุวสเววนียังปานาหิปานีหิจาปิสนนังธรรมะนิยะเมวะตัสมาหิตังติรสนังสนนังขตามหิตติรตินทิวังคณีคณะเนสุนะมัสสะมานาปูเชมัจจาปิสสะตังสุปัสสัน นาจิตราตถานุปร,ริประจาริยาสถาระตาจะปุญเนาตัฏสุกเตนะสุขีวิภเวมุเตเชนะตัสสะจัสถาปีสุวติหนตุโยเจทะธรรมวินายามิปานมาปะมานภูโตโลกุตระพิสมยจุนิพุตโต นิยตโตสุพุชังตัสโสปนิสัยยะจายายะอายามิโหนตตวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาธกาโรบทที่แโยจักุมาโมหะโมหมาลาปกัตโทสามังวาพุทโธสักสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวิิโมตยันโตปาเปสีเขมังชนะตงวิ วีเนยังพุดทางวรันต่างสทธสารนมาไมโลกัสนากัตถวินายายกัจจะตันเตจะสเตเชสิทธิหตูสพันตรายาจวินาสเมตูธรมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัตเสสิโลกัสสะวิสุทธิมักขังนิยานิโกธรรมะทารัสสาเรสวะสาตาโหสันติกโรสุจิโนธรรมัง วรันตังศิลสานมามิโมหัปปะธาลังอุปปัสันตถาหังตันเตยสาเตใชสิิตหงตูสัสพันตรายาจวินาสมีตูสัตธรรมมาศีนาสุขานุโโยโลกัสบาปูปะกิเลสเตชาสันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวาขาตธรรมมังวิธิตังการติสังขังวรันตังศิธสานไม นามิพุทธานพุทธังสมมสีรทิติงคันเตยศาทศยสิทธิ์หงตุสะพันตรายาจะวินาสเมีนตูบที่9ก้านามอรหัตโตสมาสัมพุทธสัมเมสิโนนโมอุตตมะธรรมมาสะสวาขาตัดสีวันตินิทะนโมมหาสังสัสตาปิวิสุทธสีรทิติโนนะโมูอุมาตยรัตะรัตนัตายสสะสาธุกังนะโมูอุมา ตากาตีตัสสะตัสสะวัตถุจ้สปินาโมกาลัปปาเวนะวิคัจฉันตุอุปฏบาทนาโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานาโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตเชวาบทที่สิบเอวามีสตังเอกัางสมัยยังพระครวาสเกสุมิหารติกะเปรอวัตถุสมิงมหาวเนมหัตาภิกขุสังคีณาสติง पचमत्ते ही फिथुसते ही सफे वर्हते ही थ सहित लोक था देवता ये भूये न संपतिता हुखवंत स नुसो तु न सुथा व का सुथ का नज को थखवा सेश मि खुशना सथि पचमत्ते खुशते ही व वर्हते ही थ संहित लोक थाता ये भूये नु ति พระกวนตังทัสสนายะพิคูสังคตยานุนะมายมปีเยนะพระควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตตวพระควาตสันติกิปกจเจกาคาถาประเสยมาติอัทะโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะพันละวาปุรสโสมจิตังวาภาหังภาษาเระยะภาษาลิตตังวาภาหังสมิจเฉยะอีวะเมวะสุทวาสีสุเทเวสุอัตระหิตาพระควาตู បត ta ុបទរហ ংস ុអតថោកោតោទេវតាភកវន្តံអភិវទេត្វាអេកាមន្តံអន្តសុអេកាមន្តံទិតតោកោអេកាទេវតាភកវតោសន្តិគេអិមំធនភាសិមហាសម្មយោពវនសិមិងធីវកយាសមាខតោអកតមហអិមំធម៌សម្មយងថគិតាយេវអបរាជសង្គតិអតថោបរាទេវតាភកវតោសន្តិគេអិមំធនភាសិតរព្ភវសមាថាហងសុចិត្តံអត្តនោជុគោអុ

न ते नती अभूमी मनुष्य थे वक़ी पुरेन्न सति अथ खखवाखो अम ते सिता स निपतिता हुति तथा खत स निखु शा ये पीते ते पिखवे अहसु अति नंग सं ते सी भखवंता नरमा ये वेवता स निपतिता अह्यसु เสยยะาปีไมหังเอตารหิเยปิเตภิกเวะวิสันติอนาคมาตตามัฏฐานัางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพระขวันตานางเอตตาปรมะเยวะเตวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปีไมหังเอตารหิอติกิสามิภิกเวเทวกายานางนามานิกิตยสามิภิกเวเทวกายานางนามานิเทศิสามิภิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนธัสาโุกังมนะ สิกาโรถาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิคูปะควาโตปัจจสุสุงปะขวาเอตัทโวตะสีโลกับมนุษย์กับสามียะถายะถาภูมาทัตธสิตาเยสิตายคีรีครับพลังปะหิตาตาสมาหิตาปูตุสิหวาลินาโลมหังภาษาพิสัมุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนามารวินาพิญโยปัจจวัตสตี

อมนุสสานัมมัธสุงอัปเปกิอนตมัคคทุกข์ทีชาสภะภูกะหงตัจจะสังภินนยะวาวิกิตตะวานะุมาตะโตอมตยสสาวกเสารณิรเตเทวกยภิตาเตวิชานะิกขโวยีโวหังกิติสมกิราหิอุปุโสสัตตสหสวยขามมากปิลวาอิติมันโตติมันโทวนะมันโตยัสสิโนมะมนาอภิกขมุินาสิมติวนังจะสหัสสาเหมะวตาขานะวนิโน ยิทธิมันโตสติมันโทวันละวันโตยิชัสิโนมัทมนาพิคมุงพุนังสติมิติมันนางสาตากิราติสหัสสายยขานันเตวานิโนยิทธิมันโตสติมันโทวันละวันโตยิชัสิโนมัทมนาพิคมุงพุนังสติมิติมันนางอิจเจเตโสรสสหัสสายยขานันเตวานิโนยิทธิมันโตสติมันโทวันละวันโตยิชัสิโนมัทมนาพิคมุงพุนังสติมิติมันนางเวสามิตาปัจจัสตายขานันเตวานิโน อิทธิมันโตสติมันโทวันะมันโตยะสัสินโนมุทะมนาพิกมุงเพื่อนางสีมิติมนังภูมิพิโรราชาคหิโกเวปุลสันนิเวศนางพินโยนางสตตาสัสสังย่าขานางปยิรุปะสาติภูมิพิโรราชาคหิโกโสปคะสีมิติมนังปุริมัจตเจตสังราชาสตาระโขภาษาสติคันทัพพานังที่ปติมหาราชายะสัจิโสบุตตปิตะสาพระหูอินทะนามามาภะไหที่มันโตสติมันโทวันะมันโตยะสัสินโนมุทะมนาพิกมุง พิคุณนางสิมิติงวนังถักกินัตจัดทสังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมพนังทิปติมหาราชายาสัสสุปุตติตัสาภาโบอินทะนามามะผลายที่มันโตสติมันโทวนะมันโตยาสัสสโนมัทมาหนาพิคุมุพิคุณนางสิมิติงวนังกัจฉิมัจจัดทสังราชาวิรูปโกัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสุปุตติตัสาภาโบอินทะนามามะผลายที่มันโตสติมันโทวนะมันโตยาสัสสโนมัทมาหนาพิคุมุพิคุณนางสิมิติงวนัง อุตรปรติสังราชกูเบโรตปัสสะติยะคันังทิปติมหาราชายะสิโสปุตติปิตาสภะห์มบูอินทะนามาภาภลายทิมันโตสติมันโทวันะวันโตยะสิโนมัทมนายพิกมูพิกนังสิมติมนังปุริมะทิสังขตาโรโคทคีเนระวิรุูกูปชิมีนาไมรุภูโคกูเบโรตราชิตสังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรจัสสัสนัลละมานาอันทสุวันีกปิละวัตถวีตเตสังมายาวิโนสัทธาอาคูวัจจันติกาสัทธา มายากเตนทุเวเตนทุวิพุตโตตวิพุตโตัาจันทนาโมกมัสุโทจกินุมันทุนิมันทุตัปนาโทโอปมัโยจักเตวสุโตจมาตลีจิตตสีโนจคันธโพนะโรราชาโนจพุทอาคูปจาสิโคเจวะตินพลูสริยะวจาสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาราจพิโมทะมานาภิกมุงคณังสีมติวนาถาคูนาสพานนาคาเวสลาสหัตชกาลัมภะรัตตราอาคูปยาคัสหะยติพิ យម ুনা သတ္တรัတ္ထာច ਆ គ ুনা ခាយဣသီノ에រဝ न्नो မနခោសុផាសမီติនមនជីនខា ਰਾ ជេសหัสសារន្តិតិផាតិជាបគីវិសុទ្ធិច ኩ វេហយសាតិ ವ ណមដ្ឋបត្លាចិត្រាសុពណ្ណាဣតិទេសងနာមអភយន្តធានနာអភេនតានាខា ਰਾ ជានមតិសុពណ្ណតូខិមមមកស៊ីបុត្តោចនណាហិ ወ តហិឧបយန္ត្រាណាខាសុពណ្ណសិរីနာមកំសុពុត្តន្តិតាវជរហតិណ สมุทังอสุราศิตตาภาตโรวาสวัสิเศรษอิทธิมันโตยศสิโนกาลกัญชาหมาพิสมาอสุราขณนนวิกสาเวปัจจิตติสุจิตติตาปหาหราธทมุนิจิสหสัตจาผลิปูตตนังสเเวโรจนามกาสนาหิตวาพดินสินังรางุปตปกาขมุงสมยุธท่านิพนธเตภิุนังสิมติวนังอาโปจเทวาปทีจเตโชวโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมใจยสศาสห

ทัศเตทัศสากยาสเพนนัตติวันนิโนทิ่บรรตัวสติมันโทวันะมันโตยสินโนมัทมนาพิกมงค์นังสิมิติมนัางตาคูสหภูเทวาฉลมักกิสีราริวะอริทกาจโรราชาจะอุปมาปุปปัสโนวรุณาสาธมาจะอาจุกาจะอเนจกาสุริยรุจราอาคูอาคูวาสวนีสินโนทัศเตทัศสากยาสเพนนัตติวันนิโนทิ่บรรตัวสติมันโทวันะมันโตัวยสิโนมัทมนาพิกมง ພ <coughs> <coughs> <small> -manus ິຄຸນັງສິມິຕິງມຸນັງສະມານະມະຫາສະມານາມະນຸດສາມະນຸດສຸຕະມາຄິດທາພະທູຈິກາອະໂຄອະໂມະນຸພຸດທິກາອະທາຄຸຫະລໂຍເທວາຍେຈະໂຫຫິດວາຊિໂນປະຣະຄາມະພະຣະຄາອະໂຄເທວະຍະສສિໂນທະເສເຕທັສສະທາກະຍາສະເພນະນັດຕິວະນິນຸອິທິມົນໂຕສຕິມົນໂວະນະວັນໂຕຍະສສિໂນມະຕະມະນະຕິຄຸມຸນັງສິມິຕິງມຸນັງສຸກາກຸມະອະຣຸນາອະໂຄເວຂະນະສາສາ โอทาตะคาหาปามุขะอาคูทีวาวิจคกขณาสถามัตตาหาคระคชามิสก่าใจยัสชินโนทัศน่ายังอาคาปชนโนโยทิสาภิวิสติทัศเสตทัศตากยาสเพนนาติวันิโนติมันโตสติมันโทวันะมันโตยัศชินโนโมทัพมนาภิกขมงมิพนังสิมิติมานังเกเมยาตุสตายามากันตะกาจจยัสชินโนลมพิติกาลามาเสตาโชตินามาจารสวา นิมานาตินิโนอาคูถาคูปรินิมิตาเทเสติเทสถากายาสเพนะนาติวนิโนอิทิมโตสติมนโทวนะวันโตยุทธิโนมุทะมนาพิกมุงวุติังสิงติมินังสเทถเตเทวะนิกายาสเพนะนาติวันิโนนามันเมเยนะอาคัตชงเยจันเยสะท่สาสาประวุฒาชาติมัคีลังโอคาตินนัมนาสวังทัน

ปัญสกานาสมันที่ยังอิทธาคันตาพันธัตาราเขนะพันธมัตถโบสมันตาปาริวารรธามาโบมุจิตตะโคจินังอิติตถามหาสนกันหาสนังอเปสิปานินาตระมหัจจารังกัตตวาเทระวังยถาปุสตะโกเมโคธนายันโตสวิชโกตถาโสปุปัจจุทาวัติสังกุโตอสยังวเส ตตสาภังภินยยะเปวิกิตตวันตคุมาตุโตอมัตติสตาสาวเกสสารณิรัติมารสิณะภินุตตาเปวิคานิถาปะทะโบเตตัตปะมังกรุสุตวาพุทธศาสนาวีตระหิปกามเนสังโลมิปิอิตยุงสะเพวิชิตตสังฆมาติายะสสินมูทันติสาภูเตหิสาวกาตชีสตา